มา ตะกี้มันงุ่มบักหอยเด้
ครับ
งุ่มบักหอยน้ำหน้า ติสะออนบละ ติไม่เคยทำนานะ ติ
ไม่เคย
เคยถอนกล้าหรือยัง
ยังเลย
ยังใช่ไหม วันนี้จะไปตัดสะเดา ตัดงาสะเดาให้เบิ่งปี
มี FC ถามครับตอนกอยฝนดีไหมครับปีนี้
ไหม ดีค่ะ ดีดีบ่ดีพี่นางก็บ่ได้ ดีบ่ดีก็บ่ได้สนใจเพราะแต่ไหนเด้ พี่นางจะขี่คุยว่าเจ้าของมีน้ำแม่นวะ
ครับ
แม่นค่ะ บ่ได้เห็นบ่แต่มีงัวมีควายแต่กี้ก็ขี่ควาย เลี้ยงน้ำหน้าถ้ามีหยางสิบ่ควายกินดังดังพวดๆบ่ได้ติ เฮาก็ดีใจนำตัวควายกินหญ้า นี่
อยู่ใกล้บ้านผือบอกครับ
ใกล้อยู่ค่ะก็บ่ไกล อำเภอผือทาบอ สีเชียงใหม่บ้านหมอพ่อใจแล้วครูชิแนล อ่านเบิ่งปล่อยน้ำนี่เห็นบ่นี่โอ้ ฝนตกมา หาอัด พี่นางอัดห้องน้ำเก่งเด้
มี FC ทักมาครับแต่ปอกครับหมกพวกเมื่อเช้า
พี่นางบ่กิน บ่ได้วางจังซี่นะ คือ ลูกหลานเขาไปสอนหวกตะกี้พี่นางก็สอนอะไรนี่มันก็สิตักหน้าตักหลังตักหน้าตักหลังแน่ พี่นางเคยตื่นหนองทรายเด้พี่นางกำลังสอนหวกสอนจิตนาอยู่ มันบัดไก่ปลาซา อันหน้าตั้งสมัยตะกี้เนาะน้องไปยืนเบิ่งน้องทรายอ่ะ เสียงมันไปยืนเบิ่ง แล้วพี่นางบ่เห็นมานี่พอเงยขึ้นมาเห็นน้องเกือบทิ้งวิ่งพี่น้อง เกือบทิ่มสวิง ทั้งน้องทั้งเอื้อยเสร็จแล้ว พี่เนี่ย ปาดปาดปาด นี่บ่มีหญ้าเด้ เดี๋ยวถ้ามีหญ้ามันสิเอาบ่ไหว ต้องให้เขาขึ้นก้อนหญ้า โอนบ่าวเพิ่น เพิ่นไอ้เพิ่น เพิ่นเอ้ย มีบอลในสาบอยู่แล้วมันห่าง เพิ่นผู้เฮ็ดหน้า
ครับ FC ทุกท่านครับ
เพิ่นพันดีจักบ่จำได้บ่ เพิ่นพันนี่เอ้า เพิ่นว่าอยู่ในสายไหนก็จะได้แฟนในสายนั้น แต่เป็นเนื้อคู่กัน แต่ทีนี้ อะไรคือเนื้อคู่ เคยมีคนถามพี่นาง พี่นางบอกว่าแต่ว่าอันนี้เขาเนื้อคู่เขาพอได้เลิกกันเนี่ยบัดนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง นี่ การทำนาได้เขาบอกเดียวฝนแรงยังไม่ได้เขาเป็นบ่ล่ะ
FC อยากฟังเพลงสักหน่อย
อีกละอีกละ อีกละอีกละ โอ้ยบอกว่าเบาๆนะ ขนาดเพิ่นโทรมาจ้าง พี่นางยังเดี๋ยวยังมีการเดี๋ยวแบบนี้ บ่รับงานข้ามปี มันหลายงานงานข้ามปีแต่รับไว้อยู่ที่ไหนก่อนฮะ อะไรนะ
พนมสารคามวัดเขาหินซ้อน
วัดเขาหินซ้อนนะคะ
ใช่
เจอกันแน่นอนนะคะลอยกระทงวันที่27พฤศจิกายนใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรเขาหินซ้อนเจอกันแท้แน่นอน ใจอายคือมอเตอร์ไซค์เลยแหละ ฟังไอ้บอสละเพลงนะบอกตัวเองลอง
FC ครับฝากสวัสดีคุณแม่มาด้วยนะครับ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ฮักคิดฮอดค่ะ เนี่ยอันนี้สามเลยตินี่เอิ้นสามเขา ถอนจากบอนทีทีมาสาม เป็นเกษตรกรโดยปริยาย ลังเตียก็บ่อยากเห็นภาพเดี๋ยวมันกองก้นดำเด้ นี่หน่อย สามแก่ให้หน้าโอ้สามหลายเติบเพีย บอนนี่บอนกายที่เขาใจสามนี่ ดูดิติ นี่บอกเบาเพื่อนมาสามเลยโอปาดเนาะ
น้ำไหล
โอ้นี่เอาไปลงได้เลย นี่ติ เนี่ยมันเขาเฮียได้เนี่ย เอาไปลงได้เลย
มีอยากจะฟังเพลงร้องแค่ร้องเพลงครับ
เพลงอะไรอ่ะ
อยากฟังเพลงอะไรครับปริญญาใจอ๋อ
<coughs> ได้ฮะกับอ้ายนี่นะ สิฟังอยู่เสียงยังไงครับ ได้หากับอ้าย เหมือนใจได้ ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษา มีน้อย โอ้ แหบได้ใจจริงๆเนาะ อยากมวนเสียงเจ้าของ ที่แหบนี่อิหยังพี่น้อง หนึ่งสวดมนต์
ครับ
สวดมนต์เสียงบ่ดังก็บ่ได้หลวงพ่อบ่ยอม พี่นางเพิ่งบวชศึก บวชไปอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวกลับมาตอน สิเข้าพรรษา พี่นางสิบวชอีก
ครับ
ผู้ใดสิบวชนำมาเด้อ ก่อนจะเข้าพรรษานะคะ แม่นบ่ ก่อนจะเข้าพรรษาเด้อ ปาด อันนี้กล้วยสุกตัวนี้แหมนี่เรื่องเจาะเรื่องนี่
ไว้พระเนี่ยครับ
เนี่ยพระนี่เห็นบ่โอ้ ยังไม่เจาะไหม
มี FC บอกเสียงเหมือนเดิมเลย
โอ้ย เหมือนเดิมอยู่สาย
นะครับ
ขอบคุณหลายนี่มาเบิ่งนี่ อยากให้ฟังตอนที่ อัดเสียงมันบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะ
ครับ
ตอนนั้นกำลังเสียงมา เต็มๆเลย โอปาดนี่กันนี่ก็สาม นี่ ว้าด สวยไหปะพี่น้อง
มี FC ถามครับจ้างคุณแม่ร้องเพลงฉลองกฐินได้บอครับปีนี้
ได้
คอมเมนต์มานะครับแม่นะครับที่ไหน
แต่ว่าบ่ข้ามปี ขอแต่ว่าอย่าข้ามปีข้ามไปหน้ารายงานแล้วพี่นางบ่
ไลฟ์แล้วกันนะครับเดี๋ยวไงเราติดต่อกลับแล้วกัน
บ่เคยแต่มีวงข้ามปีได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้พี่นางบ่ได้รับสามารถจ้างมือนี้ไปล่ำได้จ้างมืออื่นไปล่ำได้เลยค่ะ สองสามมื้อค่ะ
ทิ้งเบอร์ไว้นะ
ทิ้งเบอร์ไว้แล้วค่ะเดี๋ยวโทรบอกแต่ยังบ่ทันจ่ายนักร้องอื่น พี่นางโทรบอกปีนี้สงกรานต์หลายงานเลยโทร